สวัสดีครับ ผมสอนวันโลกครับ วันนี้จะพาไปชมทุ่งยามเย็นจัสมินเบอร์ 20 ของเสี่ยไพรัตครับ ไปดูกันเลย
นี่ครับ ออกรวงสวยงามมากครับพี่น้องครับ ดูครับโอ้โหนะครับ นี่มาถ่ายตอนเย็นนะครับฝนกำลังจะตกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูครับพี่น้องครับ โอ้โหลมแรงครับ ฝนกำลังจะมาครับ ต้องรีบถ่ายก่อน โอ้โหดูครับพี่น้องครับ แต่ละรวง โอ้โหดูครับ เนี่ยครับ ดูเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับรวง ดูครับ ตาสะออนครับ ดูสิครับเนี่ย ปึ๊ดเลยครับ อย่างงามเลย โอ้โห ออกเป็นซ้อนๆเป็นชั้นๆเลย โอ้ยเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ เป็นตาสะออนหลาย เนี่ย ดูครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอนวันโลกได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ